ก็กราบสวัสดีครับทุกคนพบกับผมเคเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire ครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่น Free Fire ผมมีแอปดีๆแนะนำนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ ไอ ซี อะไรนะแอปล้างข้อมูลอ่ะอืมครับ ก็จะมาสอนวิธีใช้นะครับนะครับ มีจะมีหน้าแรกครับ ก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ มีทั้งล้างขยะโทรศัพท์ สแกนไวรัส สแกนไวรัสนะครับ เร่งความเร็ว ความจำ ลดอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับ ส่วนที่ผมใช้ก็จะเป็นเร่งความเร็วครับ ผมกดไปก่อนนะ เร่งความเร็ว ค้างชิบหาย โอเค เร่งความเร็วไปนะครับ เรียบร้อยไปเลย แล้วก็เร่งความเร็วนะครับ พิเศษ มันบอกว่าเร่งความเร็วพิเศษ ให้แนะนำไปแอปนี้ จะขึ้นแอปนี้นะครับ เปิด ตกลง เดี๋ยวเร่งความเร็วตอนนี้ มันก็จะเร่งความเร็วการ์ดจอในโทรศัพท์นะครับโอเคนะครับ แล้วก็จะขึ้นโฆษณาปัญญาอ่อน กูไม่โหลดหรอกไอ้โง่ โหลดให้พ่อมึงอ่ะ มันก็จะขึ้นการ์ดจอนะครับ โอเค แล้วก็ลดอุณหภูมินะครับ พอดีเครื่องผมมันร้อนอยู่พอดีเลยไง ลดอุณหภูมิไป มันก็จะเย็นลง เย็นลง แล้วมันก็จะขึ้นโฆษณาอีก เชื่อกูดิ เออ เห็นไหม แล้วก็กากบาทไป มาที่ฟังก์ชันใช้บ่อยๆ ก็จะมีเร่งความเร็ว เหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมก็จะมาเร่งความเร็วเกมกัน อย่างแรกครับ เราจะทำคลิป Free Fire ก็เร่งความเร็ว Free Fire โอเคครับ หลังจากนั้นก็เข้าเกมให้อัตโนมัติ เรียบร้อย บอกแล้วแอปนี้ใช้ดีครับ ผมใช้ทั้งวัน โทรศัพท์แตกๆก็ยังใช้ได้อืมผมใช้นี่แบบไม่อัดคลิปนี่แบบแรงมากแบบไม่โอเคนะครับ เปิดพัดลม ก็นมาอยู่ในหน้ารับบี้ฉันเคย ไม่ได้ตังค์อ่ะ เฮ้ย เกินไปป้าเราเกินไป มันเกินไปดอกฝาก มาอยู่ในหน้านี้อ่ะอืมทำไมอ่ะอืมทำไมอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าแบตมันใช้ทำอะไรอ่ะ เอาแบตมาทำอะไร เอาทำมะเขืออะไร เรามาเร่กระถาฟ้าพิรุณ บัตรแคน ตามตกลง ผมก็ได้ยุบแคนไปบาทก็ได้แบนอยู่แคน ซี ทู เอ็น นะครับ และดูก็เราจะมาดูหัวหน้าแคนนะครับ ดูหัวหน้าแคนนี่ครับ โอ้โหหัวหน้าแคนโคตรกระโปกเลย เวลาหาสร้างแคนนี่ดูฝีมือตัวเองคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอัดคลิปนะครับ เพราะว่าเรียนออนไลน์ อืมช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์ไง เรียนออนไลน์นะครับ สองโมงก็ต้องมาทำคลิปอ่ะ อืมทำไมอ่ะ ไม่ค่อยมีเวลาว่าง พอดีเรียนออนไลน์อยู่ไง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้พวกอินเทอร์เน็ตเนี่ยไวรัสแม่งเข้าชิบหาย ประหยัดแบตเตอรี่กูจะไม่ประหยัดแบตเด็ดขาด อ้าวหายไปแล้ว หรือว่าเอาหายไปแล้ว ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวลอง ว่าลงไกลแน่นอนครับทุกคน ดูดิ เครื่อง ไอ้เครื่องก็ค้างอ่ะ เลือดเก้าเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อย มันเกินไป โหดูเน็ตดิ ว่าแอปนี้น่าจะใช้ได้นะครับ ใช้ได้ก็เหี้ยละ สำหรับผมนะ ถ้าแบบไม่อัดคลิปนี่ก็ใช้ได้นะอืม F I C E ปัญญาอ่อนเนี่ยเฮ้ยใครยิงวะใครยิงถังน้ำมันกูวะ นั่นมาถึงก็เจอคนเลเวน ลบก่อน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  เดี๋ยวเอาที่กัญชาด้วย ไปเลย ไปทุกคน นี่วิ่งวิ่งเอวิ่งดีเอ เดี๋ยวขออนุญาตมาเป้าไอ้เหี้ยกูตกใจหนอดแพนด้ากลายเป็นตัวใหญ่เฉย เอาเรามาอยู่ถนนแล้วเหรอ เราจะลอดช่องแคบมาละกันครับ ที่นี้เป็นที่หลบที่ผมแบบลงแรงบ่อยอ่ะอืม ที่หลบนะครับหลบไปนานๆนะ ผมจะไม่หลบแล้วกันเดินแล้วกัน ไม่มีถังน้ำมันนะครับแต่ว้ายฮันแน่ฮันแน่ ไม่เอาไม่ลงไม่ไม่เราเราจะไม่ห้ามนะครับ เดี๋ยวเบื่อนะนะ วงการดำน้ำไปไล่สัตว์ ดำน้ำนี่ก็แบบชุดไม่พังนะชุดไม่ช็อตนะครับ ชุดนี้มีเอออะไรวะมีสายฟ้าแต่มันไม่ช็อตนะครับอืมคือในเกมอ่ะ ถ้าชีวิตจริงแม่งก็ใส่ชุดแบบนี้ก็ช็อตตายฮะ ไป วิธีนี้ครับแบบว่ายน้ำแบบไม่ต้องแบบกดตัวนี้นะครับไม่ต้องกดข้างบนเนี่ย ที่มันอะไรวะ ใช้สเก็ตบอร์ดยืนบนน้ำ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลิงหัวเตะเอานะครับ ก็เป็นวิธีที่ ยากนะ ก็ต้องดูหลังด้วยแหละอืมก็ต้องดูหลังด้วย ไม่ดูหลังก็ชิบหายแค่นั้น กระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆกระโดดกระโดดให้หมดกระโดดก็เหี้ยแหละ ไปไปไป I gonna guy where is it to my เอโกมาโกมิกา เพลงเหี้ยอะไรไม่รู้กูร้องมัวเลย เออเรามาอยู่ในบ้านบ้านหลังหนึ่งนะครับ เราก็เก็บแดกปืนไปแดกปืน เก็บไปมั่วๆปืนอะไรก็เก็บทั้งหมดเลยไม่สนทั้งนั้น ไม่สนว่าจะเป็นปืนอะไรแต่ตอนนี้ไม่สนแล้วบอลแหละชิบหาย โทรศัพท์เดี๋ยวก็ซื้อใหม่ เฮ้ยผมเจอปืนลูดครับ ช่วงนี้ก็ใช้โทรศัพท์เดิมเหมือนเดิมนะครับ โทรศัพท์แตกๆเครื่องแตกๆที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้ว คลิปนานแล้วแหละอืมนั่นคลิปที่แล้วคลิปนานแล้ว เนี่ยแหละเหมือนเดิม เพิ่มเติมกูจะมาอัดคลิปทำเหี้ยอะไร ในเมื่อโทรศัพท์กูไม่ดี คราวนี้จะไม่มีเม้นมาสอนผมแล้วนะ ช่องปัญญาอ่อนมาสอนผมทำควยอะไรไม่รู้ ช่องดอยซื้อหาเออไม่ใช่ไม่ใช่ ช่องไม่ใช่ช่องดอยซื้อดิ ช่องอะไรวะ รูปโปรไฟล์มันเป็นเอออะไรวะ เป็น ขึ้นต้นด้วยตัวทีอ่ะอืม สีน้ำเงินอ่ะ มันน่าจะเปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วนะ ก็จำไม่ได้ คือแบบมันชอบช่องมาสอนผม มาติดลิขสิทธิ์ลิขสกเลยฮะ อ่าไม่มีคน ไปโดปืนมีตะกบเย้ แน่ ไป เดินถนนยาว ลูกเสือเดินทางไกลกันนะครับ ลูกเสือนี้เขาต้องใส่ชุดอะไรวะ ชุดผ้าพันคอใช่ไหม เดี๋ยวก็คลิปหน้าก็จะมา คลิปหน้าก็จะใส่ ชุดอะไรวะคาวบอย คาวบอยมันเหมือนลูกเสือดีอะอืม ผ้าพันคอสีอะไรวะสีแดง ต่อไปเรามาอยู่ที่ ที่ไหนที่หนึ่งนะครับ ที่ไม่มีคนเฮี้ยเลย อ้าวแต่ ช่วงนี้โทรศัพท์ก็ เดี๋ยวผมก็จะซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่แล้วก็จำรหัสตัวเองไม่ได้ด้วย นั่นไงเจอคนและไอเวน มาถึงก็เจอคนเลย นั่นนั่นใช้ปืนลูดแล้ว ก่อนอื่นปาระเบิดไปก่อน ปาระเบิดเป็นปลาที่ดีนะครับแต่ห้ามปาวอนะปาวอก็จะเกิด ลงนาเรียกแล้ว เอาเฮียหายเฉย น่าจะกลัวผมนะอืม ผมเป็นยูทูบเบอร์ไงอ่ามาแล้วไง อย่ามาแอบเนียนเลยน้อง โผล่หัวมาซะดีๆเอาไม่โผล่หัวกูบวกนะ นั่นบวกอะ ยิงไม่โดน ก็แตกไอ้เหี้ย เอ้ยยิงไม่โดน มีละ ล้างขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะเราคนเดียว บวกเราเอาคำน้องๆเปิดดิโอ้โหได้เกลืออีกแล้วไอ้สัตว์ก็อย่างโก้เลย โอ้ได้เกลือ เกินไปเปล่าฮัลโหล อืม ทำไมอ่ะอืมทำไมอ่ะ กำลังดูเขา stream เล่นคอมอยู่ ว่าคนอาจจะไม่ได้ยินนะ อดีตกูไม่ได้เปิดคอม กูล้อเล่น เปิดคอมละพอดีตัดต่องานนิดนึง เปิดมาต้องกลัวอะไรเด็กแก เฮ้ยมันนำบวกว่ะเวลาผมทะลุกำแพงได้ เนี่ยอันนี้ก็เงานะครับทุกคนก็ทะลุกำแพง พอดีเปิดโปรแบบเปิดโปรแบบเปิดโปรนิดนึงไงเปิดโปรแบบจำกัดไง เนี่ยเปิดโปรจำกัดเนี่ยทะลุกำแพงได้ไหม <laughs> ทะลุกำแพงได้เน็ตไม่ดีโง่ เนี่ยทะลุกำแพงได้เนี่ยทะลุไปดิ เดี๋ยวเขาจะ report ผมนะครับทะลุกำแพงไปเรื่อยๆทะลุกำแพงไปนี่นี่อ่าโปรหมดแล้วเห็นไหมโปรหมด ก็จะมาอ้อมหลังนะครับก็จะมาสอดแนมนิดนึง โอ้ยเหี้ยเยอะแม่ทิ้งทีมเลย เกินไปเปล่า นั่นนั่น นั่นออกมา ไอ้ยันแม่ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้อ้อมหมดเลย
สิบ
หน้าซ้ายหน้าหน้าหลังมาหมดเลย
เติมเกม
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเพื่อนเออไม่ต้องพูดมากกูต่อยแม่ง
โทรศัพท์ใหม่ตั้งนานใหม่ยังโคตรกาก บาทดิหาสิบบาทเติมเกมได้เลย
จะเอาถ่ายตังค์อะไรสัก มาผมจะจะมาเล่น ปืนปืนยิงยุงนะครับปืนยิงยุง
โดนด่าเฉย
แต่มันอัพให้เป็นปืนไม่ยิงยุง
ขออีกสิบบาทไม่ได้เหรอ
แรงขึ้น อ่ะ เราจะอ้อมไปทางนู้นนะครับ เออจะโดนจะโดนสวนป่าวะ อ้อมไปทางนู้นอ่าไม่โดน อย่ามามันอ้อมเหมือนกันว่ะ อุ้ยโหมาสองคนเลยแล้วจะสู้ยังไงวะ เออมาสองคนแล้วกูจะสู้ยังไงทำไมอ่ะ มาสองคนแล้วกูจะสู้ยังไง เพื่อนแม่งก็ไม่ไปเนาะไอสัตว์ ไปกูตายไอ้โง่ เปิดไม่ดาว ถ้าด่าไม่ไปวะตรงโน้นเราที่กูตายไอ้โง่มันก็จะไปเป็นทีมไอ้โง่ เทพตบไก่เมื่อไก่หนึ่งสองหนึ่งสี่ด้วย เออทำไมไม่ชื่อหนึ่งสี่หนึ่งสอง ก็ชื่อคำว่าเปล่าเกาะด่างเขาทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปตบเพื่อนอีกที่หนึ่ง โดยใช้รหัส ไอ ซี อี ยู ได้ตบ เพราะว่ารหัสนี้แม่งไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเหล็ก ถ้าเอาไปถ้าตบนี่ใช่ไหมก็ดี ไปไปให้แล้วเร็วก่อนแล้ว ไง เพื่อนอย่าแพ้นะเพื่อนถ้าแพ้นี่นายแบบนายไก่ นายไก่เหมือนเด็กกระโปรงนะ นั่นนั่นนะ มึงก็วิ่งออกอ่ะเขาใช้สองควงอ่ะ ปืนลูกก็แพ้สองควงได้เหมือนกันนะ จะต้องถ้าใช้ปืนลูกดีๆก็ต้องกะระยะให้ถูกนะครับ ว่าออกมาจากหลังหรือไม่ก็บน มาเรียบร้อยแพ้ โอ้แพ้แน่นอนบอกแล้ว ซองควง ให้เอาตบมือให้ไอสัตว์ เบบี้ชักเสร็จกู มันต้องเจอ เจอไหม มึงหาพ่อใหม่หัวควย เอ็มพีสี่ศูนย์ไป เต้นโชว์ไปหนึ่งที แหน่ที่เตเยโดเต้นพร้อมกันด้วย มึงหาพ่อมึงยิงให้เปลืองกระสุน ปาระเบิดใส่หูตรงนี้อะไร มันช่วยอะไรวะ อ้อมหลัง ยิงดิโอ้ยเฮีย เกิดตายรอบสอง บอกเลยว่าโอ้โห เนี่ยเนียนเกินโอ้โหมาเป็นผัวเมียเลยเวีย ขึ้นโชว์อีกฮะ อย่าสุนนะเฮีย ไม่ชอบเป็นโชว์ เดี๋ยวเจอ ไปหนึ่งที มาซื้อไอ้บอลดูด้วย
ไอ้ไอ้
จำชื่อได้หรอ ไปครับ ถามว่าเติมมาเพื่ออะไร
แค่บัตร
เติมมาเพื่อ เลื่อนขั้นแต่ก็ไม่ได้เลื่อน เราผมจะเอามาข้างบน เนี่ยรอวงบีบหกนาที ว่าไปไม่ทันโอ้โห เวนก็ไหนบอกก่อนพี่ ตามเลือดต่อ รอยวงบีบนิดนึงอ๋อวงบีบนิดนึงไอ้เหี้ย อันไหนบอกกันไหนบอก เปิดมาซ้ำ ทำไมทิ้งทีมวะ กูอะทิ้งมัน ทำเป็นกูเองนั่นเขาบนหลังคาตัวนึงอันไหนบอกก่อนอ้าวกลางไอ้บอลไม่ทัน บนหลังคาตัวนึงแล้วก็ก็หลบแบบจุกๆทำไมอ่ะ ก็หลบได้มึงเล่นซ่อนแอบกูอะไรฮะ กูยอมตายวงอ่ะ ยิงกูไม่ได้ดิโง่สะทุน ยอมตายวง เรียบร้อย ผมแพ้ทีม สนุกจังเลยแบบเล่นแบบชิวๆนะครับทุกคน ทีมผมเล่นแบบชิวๆแพ้ก็ไม่เป็นไรก็อย่าว่าผมแล้วกันนะทำคลิปเพื่อความบันเทิง แต่ว่าผมว่าหัวอ่อนนะครับ ถ้าไม่อยากคิดว่ามึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูก็ได้นะคือจำชมว่าผมล้อเล่นนะครับไม่เป็นไร นั่นทุกคน ยิงมาดิโง่เออแม่สัตว์มาสามตัว ไอ้ว่าวงวิบนั่นมันโอ้ยโง่โดนเข้าหัวไปดิไอ้ควาย มึงก็อย่าสะทุนนะ ก็คลิปนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงนะ เปิดไป ก็ได้ตังค์ห้าสิบเอามาทำเหี้ยอะไรวะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมนะครับบ๊ายบาย see you again บ๊ายบายอย่าลืมคลายกันหนึ่งนะที่จะไม่พลาดคลิปอื่นนะครับโอเคบ๊ายบาย